ถ้าเธอคือสัตว์ ถ้าเธอมีเธอรัก ใจ สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนนะคะสวัสดีตอน สายๆไปซื้อฮัมมาพี่น้อง เห็นขวดลายเลยเก็บขวดไปเห็ดจุลินทรีย์ สวัสดีเด้อวันนี้ทักทายดนพี่น้องเอ้ย แล้วเราก็ได้ต้นไม้มาด้วยนะคะ ซื้อซอยพี่น้องนั่งมานั่งใกล้ๆพ่อเลย ต้นละห้าสิบบาท ต้นละห้าสิบ บนเจ็ดร้อยห้าสิบ นี่ไง ต้นละห้าสิบบาทจ้าแพงหมดจ้า ซื้อซอยคนหูจักกันให้น้องให้กระปุกกันมา ไปแล้ว สาวสาวสาว ต้นนี้ก็สวยนะคะนี่ค่ะ ห้าสิบบาท อันนี้ก็ห้าสิบบาทพี่น้อง สีงามได้ เอาไว้ขยาย เปลี่ยนไป พี่น้อง เจ้าเบิงดอกไม้ค่อยออกดอก ต้นไอ้ กระบองเพชรมีต้นนี้แหละไม่พันต้นนี้แหละงามสุด ได้สองกระถาง เฮ้ย มื้อนี้อากาศคือส่งสีฮ้อนพี่น้อง วันนี้เราเล่นสงกรานต์แต่ว่าเรายังไม่เล่นจักมื้ออยู่ ไม่ได้ไปดอกอยู่แต่เฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ก็บ่ได้ไปหาหมู่เนาะ บ่ค่อยได้ไปหาเข้าเจ้าเลยเข้าเจ้าก็แบบว่า บ่ได้ชวนเราไปเล่นหยังก็บ่ชวนเพราะเพราะว่า บางทีชวนนี่ล่ะกับพระก็บ่ไปอยู่แล้วนะ ยังไม่ได้เล่นสงกรานต์ละจ้าอาจจะเข้าไปเล่นในบ้านกับเด็กๆไง แต้ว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  ข้าเจ้ากินเจ้าแมงแครง จะเพื่อกันเด็กมาเชอรี่ สิพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ข่อยที่ ใส่ ใส่ขี้แกบลงไปแป๊บเดียวออกหน่อเลยพี่น้อง ไวว่าขนาด มันได้กินปุ๋ยเนาะแล้วอีกอย่างมันกระถมโคนมันนะ คนหนึ่งคอยเสียใจ อีกคนไม่แค่สักนิด อายุได้แห้งกัดหน่อใหญ่จ้านี่โอ้ยขึ้นเลียวเลยดีกว่า มันมีหน่อผุดขึ้นอีกพออีกแล้ว เราถมขี้แกบแล้วนะ โอ้ยขึ้นบ่ ใบมันจะมันลายตัดทิ้งง่าย เออให้ลำใหญ่มันขึ้นก่อนให้ลำใหญ่หลักมันขึ้นยังตัดลำน้อยทิ้ง อันนี้นะก็เป็นลำน้อย แต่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 ไปหลักสาย มุมนี้นะที่มันได้ขึ้นหน่อ ไม่ได้ทักทายตั้งนาน ดูมาแข้งสิดกขนาด ทั้งงามทั้งดก จะได้ตำน้ำพริกแล้วนะคะ โอ้ สามต้นนั้นสีใหญ่ ดกดก ส่วนมะละกอต้นนี้ก็กำลังจะเป็น มะละกอพวงนะคะพี่น้อง ต้นเตี้ยเลิศขนาดแต่ว่าเด้ เตี้ยแค่ประมาณเพียงเข่า เพียงเข่าก็เป็นหมากแล้ว เดี๋ยวหมากออกเลยก็สิเลิศนะคะเพราะว่ามันเป็นพวงเลย มันจะเป็นพวงเลย เดี๋ยวนะจะเอาฝุ่นมาใส่ให้มันงาม ให้มันงาม มันจะได้เป็นพวงขึ้นไปสวยๆไว้กินสุก เออมันจะเป็นดอกมันไหม มันจะเป็นคือต้นใหญ่ต้นที่พอลล่าถ่ายที่มันจะเป็นแบบว่า ดอกส่วนนี้ก็ต้นมะเขียบเกิดเองแล้วก็เอาไว้ให้มันโต จะได้กินจะได้อะไรต้นไม้แล้วก็โตหมดแล้วนะคะ ก็จะหาหดผักหดหญ้า ต้นดอกมีต้นนี้กำลังสัตว์ได้ปุ๋ย สาดาดาโอ้ยมันยังก็มาแข่งสะปัด สับสิป้อดกอีหรอ ถ้าสิเราดูแลมันดีมันกระดกใส่จุลินทรีย์เพราะมันเลยดก ส่วนหน่อไม้ก็เริ่ม เขาถมแล้วมันก็เริ่มแตกหน่อ เห็นแตกเหอะจะแตกหน่อจะ เออเนาะ พอถมแป๊บเดียวได้ออกหน่อแล้วได้พี่น้องบางไหนบางไหนแต่หน่อใหญ่ๆผู้ เพราะที่หน่อนี่บักใหญ่หนึ่งนี่สองหน่อเออนี่ บูเป็นนางขาวจนมันกะสิ ป้าพอหน้าฝนนี่กะสิอันนี้ได้แบบนี้ พอหน้าฝนนี่หน่อไม้ข่อยกะสิเป็นกอใหญ่เลยนี่พอพี่น้องเห็นหน่อใหญ่เห็นบ่ เออ นาวขี้หมูมาถมมันสั่นเลยเด้ถมโคนมันเนาะ เงาอันนี้มีแบบว่า มีสูงเงาอะไรไก่มาเขี่ยวุ่นวายไก่กันเลยเฮ้ย นี่อ้ายหน่อไม้ขาว นี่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 มันเกิดขึ้นหมดแล้วพี่น้อง เออเลิศ เห็น เอฟ ซี บอกว่ามันต้องถม เงานี่มีแบบว่า เงานี่กระดาษจะมีแล้วโอ้ยขึ้นแล้วมันก็ได้ได้แตกแล้ว มันแตกแล้ว โอ้โหทำไมขาว ส่วนมะพร้าวเนี่ยกำลังงามนะคะ มะม่วงก็กำลังโต บ่ปลูกไปแล้วก็โตสำนี มะพริกนี่มันกุดๆว่ะ พริกอยู่อ้าวหากสังเกตมีมะพริกพี่น้อง มันก็เป็นหมากเกลือเสียบ่ดูแลมันดีเหรอ มันกูดเนาะเออบ่ได้ฉีดยา มะพริกใหญ่ ว้ายมะพริกใหญ่ไอ้พลอย บ่ได้ฉีดยา อันนี้คือมะม่วง กำลังสิเป็นผุ่ม บ่ได้ทายไอ้ ไปซื้อหำมาค่ะงามพี่น้อง เอา ต้นกำลังเริ่มใหญ่ครับ สิฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามเด้อสวัสดีปีใหม่เรา อ๋อลืมปิดกล้อง
ผู้ใดเนาะ สบายดีผู้ใดเนาะคือมันยังหล่อๆแหล่ๆแท้ดีเนาะมีอย่างเนาะจ้า
ฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่แหละจ้ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะปีใหม่ขอให้พ่อแม่มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับลูกไปนานๆนะแม่จ้านี่เพิ่งไง เป็นนะพี่น้อง พอเวลาพอเขาตัดต้นนี่ออกต้นหนึ่ง มันเลยแตก ตัวเทิงมันจะเป็นพั่ว เว้ย ลืมภาพมาเบิ่งอันนี้ ต้นนี้ต้นตัวผู้ นี่จะเป็นต้นตัวแม่ นี่เดี๋ยวก็เป็นดอกเป็นหมากและข้ามมะฮุงเตี้ยต้นตัวแม่บ๊ายบาย